สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวปานกกอกนะคะค่ะวันนี้ก็เดี๋ยวมีอะไรจะมอบให้กับลูกชายนะคะก็เป็นของพี่สมรคันธวงศ์นะคะ เป็นพี่สาวที่ใจดีที่อยู่ ยู เอส เอ นะคะอเมริกานะคะก็ซื้อของมาให้กับลูกชายของสาวปานนะคะจะเป็นอะไรไปดูกันค่ะ นี่ค่ะก็เป็นรองเท้านะคะสวยมากเลยนะคะส่งตรงมาจากอเมริกาเลยนะคะ รองเท้า สวยจริงๆเลยเดี๋ยวลูกชายจะใส่ได้หรือเปล่า เพราะว่าเพื่อนเคยไปใส่ของน้องอั๋นแล้วนะคะลูกชายแม่ออฟนะคะ นี่ อยากได้รองเท้าพี่สมรเลยจัดให้นะคะพร้อมทั้งเสื้อหนาวเสื้อกันหนาวนะคะ นี่เสื้อกันหนาวอย่างสวยเลย ค่ะเสื้อกันหนาวจะใส่ได้หรือเปล่าเนาะเสื้อกันหนาวสองตัวนะคะ ไปไปมอบของให้กับแม่ไหม ไป นี่มาแล้วสวัสดีจ้า อ่ะป้าสมรส่งของมาให้ อ่ะเป็นรองเท้า รองเท้าลองดูจะใส่ได้ไหมลูก ชอบไหมเนี่ย
ชอบครับ
ชอบครับอาจารย์อ่ะเดี๋ยวใส่ไมค์ก่อน ได้มาด้วย จะให้ลูกชายลองใส่ดูนะคะ ลองใส่ดู ลองใส่ดู ดึงสายออกมา
พอดีเลย
พอดีไหม
พอดีเลย
ครับ ลองดู ดีได้ อ่ะเสื้อแขนยาวด้วย ป้าสมรให้มาจากอเมริกานะเอาลองใส่ดู จะใส่ได้ไหม นี่ค่ะ
เบอร์ M เลย
เบอร์ M ปกติมันจะใส่เบอร์ L
เอ็กซ์ แอล
เออ เอ็กซ์ แอล หรือ L L จะพอดี มันว่าอยู่ให้แม่หรือให้ลูกว่าอย่างไร
น่าจะ ใส่ได้อยู่แหละ
ใส่ดู อย่างสวยเลยดูดินะ ยังอุ่นเลย
ใส่ได้อยู่
อ่าใส่ได้อยู่อ่าโอเค ตัวไหนนะของแม่ของลูก เอาตัวไหนไหน ชอบตัวไหน
เบิ่งก่อนแล้ว เอาตัวที่ค่อยเสืออยู่นี่แหละ
ไม่เอาทั้งสองหรอก
เสือสองเวลา
แบ่งแม่ด้วย
เธอเก้าสารไหมจ๊ะ
เงินเดือน ยูทูบ ทั้งเดือนไม่ได้นะลูก นี่อ่าพูดอะไรกับป้าสมรเร็วนะคะ
ขอบคุณป้าสมรนะครับที่ซื้อรองเท้าแล้วก็เสื้อกันหนาวให้นะครับขอบคุณมากครับ
คุณที่เมตตาผม
ขอบคุณที่เมตตาผมนะครับและผมอยากอวยพรให้ป้าสมรครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้แล้วก็ทำงาน ทำงานดีขึ้นครับผมครับ
รวยด้วย
รวยๆครับ
อ่าโอเคค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะก็ขอบคุณ สมรนะคะ นี่ก็เลิกเรียนแล้วเหรอเนี่ย อ่านี่รองทงรองเท้า แกะป้ายออกด้วย เสื้อแขนยาวก็โอ้อย่างดีเลยนั่นน่ะ อย่างเท่เลยนั่นน่ะใส่แล้วเท่เลย ทำผมดีๆโอ้ยอย่างเท่ระเบิดเลยล่ะเนี่ย หอมไหมน่ะ หอมหอม นี่นะคะได้รับแล้วนะคะก็ขอบคุณจริงๆค่ะพี่สมรนะคะทั้งเสื้อ ทั้งอะไรนะคะไม่ได้ถามพี่สมรนะแต่เสื้อน่าจะเป็นของภูรินี่แหละนะ เพราะว่ามันส่งลืมวันนั้นพี่เขาโทรมาก็ลืม รถมาส่งของหรือเปล่า ยังเห่อของใหม่อยู่นะคะ น้องล่ะ น้องก็ได้ชุดบ่นี่ชุดเนี่ยใส่ปีหน้านู่นเดี๋ยวไปชุดมาให้น้องดูให้พี่ภูเดี๋ยวยังมีของพี่อุทัยอีกของป้าอุทัยอีกที่ให้ภูริน่ะ อ่านี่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 ของป้าอุทัยให้ด้วย ลืมเลยอ่ะ แกะดู แกะดูค่ะ อืมว่ามีอะไรบ้าง อืม อ่า นั่นของป้าอุทัยให้มา อ้าวตัวนี้ เสื้อยืด ใส่ได้อยู่แล้วเนาะ เอออันนี้ก็เสื้อแขนยาวอีก นั่นแหละ เสื้อแขนยาว โอเคของป้าอุทัยส่งมาให้ อ้าว อ่าเดี๋ยวพี่กับป้าอุทัยหน่อย
ขอบคุณครับป้าอุทัยที่เมตตาผมครับขอบคุณครับ
ขอให้ป้าอุทัยหน่อย
ขอให้ป้าอุทัยทำงานเฮงๆรวยๆแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ครับขอบคุณครับ
ดูไหมชุดน้องอ่ะ เดี๋ยวให้พี่พี่ภูดู อันนี้เป็นชุดของวันใหม่นะคะนี่ ชุดของวันใหม่ อ่ะภูดู น้องมันจะใหญ่เกินไหม
โอ้โห
<laughs> <laughs> ไม่ใช่เป็นของแม่บ่ หรือแม่เข้าใจผิดบ่ หรือว่าเป็นของแม่ปานบ่ลูก
น่าจะ
<laughs> ใหญ่เนาะ อืม สวยนะ ถ้าแม่ปานใส่ได้แม่ปานจะเอาเลยนะยึดเลยนะลูก โอเคลองเสื้อนะคะ เสื้อของป้าสมรให้มาอู้เสื้อใส่ได้เลย เสื้อใส่พอดีเลย กางเกงอ่ะน่าจะใหญ่เกินนะคะอ่าเดี๋ยวลองกางเกง โอ้ยคนสวย เสื้อใส่ได้แต่กางเกงรวมเกินนะคะอ่ะเดี๋ยวไม่ใส่ไม่ใส่เดี๋ยวเก็บไว้ใส่ปีหน้ากางเกง สวยค่ะขอบคุณค่ะป้าสมรโอ้ยถูกใจนางนะคะ <laughs> สีแดงค่ะพริกเลยส่วนของแม่ปานก็สีสวยเลยนะคะเดี๋ยวสาวปานไปใส่ให้ดูดีกว่านี่นะคะของสาวปาน เสื้อ สวย มีหมวกด้วย มีหมวกด้วย ใส่พอดีเลยเสื้อ นุ่ม หอม สวยค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่สมรนะคะ ค่ะก็ขอขอบคุณจริงๆเลยค่ะขอบคุณที่เมตตานะคะขอบคุณมากเลยค่ะนะคะค่ะได้ทั้งตัวเล็กแล้วก็สาวป้านนะคะแล้วก็ผู้ดิ ค่ะนะคะขอบคุณมากไม่รู้ไม่ใช้ได้หรือเปล่านะคะ ค่ะ สวย ขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพี่สาวขอบคุณค่ะ